สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนของผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างน้อยพาเพลิน FC ทุกท่านนะครับ เด้อ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่ต้อยฮ่องกงนะครับ พี่ต้อยฮ่องกงครับพี่น้อง วันนี้ เป็นเจ้าภาพเลี้ยง ก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเป็นเจ้าภาพเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผมเราก็อุดหนุนร้านหมู่บ้านในของเรานะครับ หมู่บ้านของเรานะครับ ผม ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้กับบอส บิ๊กก็เคยมานั่งกินอยู่นะครับ ผมร้านนี้ก็ส่งทำแล้วก็ส่งในให้ทีมงานของเราทุกคนในบ้านแสงทองฟินแลนด์ครับพี่น้อง แล้วก็ร้านน้ำช่างน้อยก็ซื้ออุดหนุนให้ทุกร้านนะครับ ผมแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่ FC ส่งเงินมาให้ช่างน้อยอุดหนุนร้านของเราทุกร้านในหมู่บ้านนะครับ ผม นะครับพี่น้องช่างน้อยซื้อเบิดทุกร้านพี่น้องคือว่าแบ่งกระจายรายได้ให้ทุกร้านนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องวันนี้20ชุดนะครับ ผม20ชุด สั่งก๋วยเตี๋ยวให้ทีมช่างทำกำแพงนะครับ ผมขอบคุณพี่ต้อยฮ่องกงอีกครั้งนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปลุ้นไปชมเป็นไปชมภาพความประทับใจนะครับเนาะ แบบว่าเพิ่นสั่งก๋วยเตี๋ยวไปให้ช่างสิดีใจแบบซ้ำไหนครับพี่น้องไปเรื่องไปชมกันครับ ครับพี่น้องตอนนี้กำลังทำนะครับ เพราะว่ามันหลายชุดพี่น้องต้องรอเวลาร้านนี้มีน้ำปั่นด้วยนะครับ ผม ร้านน้ำปั่น ทำเป็นชุดเป็นชุดไปพี่น้อง สั่งเส้นเล็กเส้นมีขาวมีเหลืองครับ ผม สั่งไปได้หลายเพื่อว่าเพิ่น ต้องการเส้นไหนก็ให้เพิ่นเลือกเอาพี่น้องก่อนมาพี่น้องเราก็ถามเพิ่นแล้วครับว่าเอาเส้นหยังครับพี่น้องเนาะ นี่ครับร้านประจำในหมู่บ้านนะครับร้านก๋วยเตี๋ยว ซื้ออุดหนุนกันทุกร้านนะพี่น้องซื้อกันทุกร้านเลยครับ ผม ร้านน้ำร้านน้ำปั่นก็ซื้อทุกร้าน กระจายรายได้ให้ทุกร้านครับผม เลี้ยงมือ เบิดพอดีบอกก๋วยเตี๋ยว ยังหลายปะ ดองละ กำลังทำนะครับ20ชุด ขอบคุณพี่ต้อยฮ่องกงด้วยนะครับขอบคุณ โอนเงินมาให้ช่างหน่อยซื้อก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยงทีมงานช่างครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ มีน้ำปั่นด้วยนะครับผม น้ำปั่นด้วย เดี๋ยวจะหน่อย ไปรอลุ้นชมในหน้างานนะครับว่าพอจะดีใจซ้ำใดครับพี่น้อง เราลุ้นรอชมในหน้างานครับผม เมื่อเช้าก็ช่างน้อยออกเงินให้อีก200นะครับไปซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำส้มซื้อM100สปอนเซอร์ให้ทีมงานครับพี่น้อง นะครับ เงินกับเงิน FC ส่งมาให้แล้วครับพี่น้องเงินที่เงิน FC ส่งมาให้นะครับที่ซื้อน้ำนู่นนี่นั่นให้ช่าง ขอบคุณแทนขอบคุณ FC ด้วยนะครับขอบคุณพี่แฮปปี้ด้วยนะครับผม ที่โอนเงินมาให้ซื้อน้ำให้ช่างครับผมเป็นภาษาอังกฤษพี่น้องเพิ่นโอนเงินมาให้ช่างหน่อยซื้อน้ำให้ช่างเด้อเพิ่นว่าเมื่อ วันก่อนผมไลฟ์สด 2-3 วันเมื่อกี้นี้ครับผมขอบคุณพี่แฮปปี้ด้วยขอบคุณพี่ต้อยฮ่องกงวันนี้เป็นเจ้าภาพซื้อก๋วยเตี๋ยวครับผม เลี้ยงทีมช่างนะครับผม กินอิ่มกันทุกรอบแล้วครับผมทีมช่างเฮาครับ ลูกสาวเจ้าของร้านพี่น้องเฮ็ดซอย รุ่นเดียวกันกับน้องอ้อมเลยพี่น้องนี่น้องบีรุ่นเดียวกันกับน้องอ้อมเรียนห้องเดียวกันกับน้องอ้อม น้องบี เรียนอยู่ห้องเดียวกันอายุเท่ากันกับน้องอ้อม ร่วมด้วยช่วยกันครับพี่น้อง พอดีเที่ยงพอดี ครับพี่น้องแล้วครับพี่น้องจำนวน20ชุดนะครับ ให้สร้างทำกำแพงขอบคุณพี่ต้อยอีกรอบนะครับผม เอาบ้างในรถเลย ครับร่วมด้วยช่วยกันร้านประจำในหมู่บ้านนะครับผมทีมงานแสงทองฟินแลนด์กับสร้างร้านนี้แหละครับพี่น้อง น้องเมฆก็ไปส่งอยู่ในสำนักงานตลอดครับผม แต่ละร้านเราอุดหนุนทุกร้านนะครับอุดหนุนทุกร้านกระจายรายได้ให้ทุกคนนะครับ โอ้เต็มรถเลยพี่น้องเหมาร้าน เลยนะครับวันนี้ หมดละหมดยัง
เบิ่งเด้อเบิ่งกันสิเฮียเด้อขี่ไป
ครับผม โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปแจกสร้างกันพี่น้องหมดแล้วเนาะ ครับพี่น้องมาหอดมาถึงแล้วนะครับ หน้าสำนักงานเรา เอาอิฐลงก้อนนี้ก็จะได้พักผ่อนกินข้าวก่อนนะครับผม จากนั้นเอาไปไว้อยู่ที่รถแล้ว
นี่ว่างนี่ละไม่ต้องไปเพื่อนกันเด้อเพราะว่าตัวนั้นมันลงก่อน
ใกล้แล้วเลยพี่น้องใกล้แล้ว ไปก๋วยเตี๋ยวพอดีแหละเที่ยงกูแล้วไปก๋วยเตี๋ยวอยู่รถไว้อย่างก่อน ขอบคุณพี่ต้อยฮ่องกงด้วยนะครับที่สั่งก๋วยเตี๋ยวมาให้ทีมช่างครับผม ครับพี่น้องนะใกล้แล้วได้พี่น้องด้านนี้เสร็จแล้วนะครับด้านนี้ เสร็จแล้ว พี่น้อง เสร็จแล้วยาวเลยเสร็จแล้ว
แม่นคุณแม่นของคนมาแม่นบ่แม่นไหน
เอาแผ่นลงแล้วก็จะกินข้าวเที่ยงนะครับ
ไปแท่งตั้งแบบนี่ล่ะ ไปแท่งขึ้น แท่งไปทั้งมึงเด้
นักแต่แท้ได้พี่น้องไอ้แผ่นนี่หนักหนัก หนักมากแล้ว พี่น้องนักครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทีมสร้าง เบาๆเบาๆเบาๆ
ถอยเอาออกจากบ้านซะ
ก็สูงแต่ว่าพ่อใหญ่มันล้มบ่
มือออก
พอดีพอดีพอดี
นั่นละ ระวังขาระวังขา
พอดีพอดีพอดี
ให้มันลงก็ท่อกัน กันมาดู
เอา3แผ่นนี้ลงเสร็จก่อนครับผมค่อยกินข้าวพักผ่อนกินข้าว
กินแดดที่พ่อละ
นักแท้ๆเด้อระวังดีๆเด้อ ระมัดระวัง
เด้อ
มันหนักคักพี่น้องหนักคักขนาด3คนยังมันบ่จะขึ้นนะพี่น้องแล้วคน
มันตั้งขึ้น
เป็นกำลังใจให้ทีมช่างนะครับ
ตั้งขึ้นตั้งขึ้น
นั่นเดี๋ยวพี่น้องโอ้แบบดีแบบดี
เอา คือบ่ตั้งขึ้นคือบ่ ตั้ง คือไว้ดันในบ้านแล้วบัดนี้เดี๋ยวได้
นั่นสิแหละสุดยอดพี่น้องสุดยอด
ยกไว้
สุดยอดสุดยอด
ยกดีๆเด้อคอยที่เอาบ้าออกเด้ นะ
พี่น้องพี่นะ เป็นแรงใจซอยสร้างพี่น้องนักคักนักเนี่ย นั่นเดี๋ยวโอ้แบบดีแบบดี
ยกขึ้นจากน้อยนะพุ่น ยกขึ้น มือออก
มือออกมือออกมือออก ขอนั่นดีเป็นไหนเก่ง ไปได้ไหมสุดยอด นี่ละพอดีหายไปได้แค่ช่องนี้รถน้องใหญ่ละ นี่เท่าช่องนี้พอดีฟิตเป๊ะเลย
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวพอ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่รถสเล้งมาเอามาเอาสเล้งสเล้ง
เจ้าของเตรียมมาอยู่แล้ว
เมียพอดีเที่ยงกลัวเลยหิวข้าวมากินก๋วยเตี๋ยว มาพี่น้องมามาก๋วยเตี๋ยวเอาพ่อขึ้นมา
งามบ่บัด
เห็นแล้วคือจะง่ายว่าเกาหลายแท้ พี่น้องเนาะบางพี่น้องบางท่านง่ายพี่น้องเนาะทางเสร็จแล้วสวยมากอันนี้กำแพงกั้นดินที่สวยพอแม่นบ่
แม่นครับ สวยงามยังไม่ได้ใส่บัวข้างบนด้วยนะนี่
ครับผมถ้าต้องเทข้านก้อนแล้วก็ต่อขึ้นใส่บัวความเนาะ ในกั้นดินที่ซื้อนะพ่อ
ออกมาจะสวย ติดไส้พร้อม
ครับพี่น้อง มาแล้วครับเอาเลยครับหยิบเลยหยิบเลยคนละชุดละชุด
เอาก่อนนะคร
ก่อนัสร้างไงเดี๋ยวจะเอาเขอไปด้านในน้ำอยู่
บ ครับผม
ครับผมฝากถึง FC นะพ่อ
มาฝากถึง FC ทุกๆคนนะครับที่มีน้ำใจ ให้ทีมช่าง ทำก่อสร้างวันนี้นะครับ
ขอบคุณพี่ต้อยพี่ต้อยพี่ส่งให้พี่ต้อยพี่ต้อยพี่ต้อยฮ่องกง
ต้อยอะไรนะ
พี่ต้อยประเทศฮ่องกง
พี่ต้อยประเทศฮ่องกงนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
ให้ได้บุญหลายๆแล้วพ่อเนาะ
ให้ได้บุญกุศลเยอะๆนะครับให้ร่ำให้รวยขึ้นรวยขึ้นนะครับผม
ครับผม
ขอขอบคุณนะครับ
เอาเลยครับแม่เอาเลยคนละถุงมักก็ได้เอารถเอามักเส้นมีเส้นหยังเอาเลย ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อครับมาเอาเด้อมาเอาเด้อ จะไปแจกด้านในด้วยครับผมด้านในข้างในนะครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวไปเอาถ้วยโฟมมาให้กินอยู่นี่เล่นมานี่
หน้างานเลยผม
อันนี้คือว่ากินข้าวเที่ยงมาเล่นปะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องขอบคุณ
กินนี่พร้อมแล้ว ก็ลงงานเลย
พี่ต้อยนะครับคาบเที่ยงเป็นของช่างวันนี้ขอบคุณนะครับพี่ต้อย เดี๋ยวแม่เตี้ยไปเอาโฟมอยู่ อันนี้สั่งมาให้แม่เตี้ยด้วยนะครับผมแม่เตี้ยแล้วก็แอดมินของเราด้วยนะครับ แอดมินติ๊กก็ได้นะครับผมพิเศษให้แอดมินติ๊ก ช่างน้อยก็ได้กินพี่น้องช่างน้อยก็ได้กินครอบครัวช่างน้อยก็ได้กินนะครับสั่งให้ครอบครัวช่างน้อยด้วยนะครับขอบคุณหลายๆ โอ้ก็ดังอยู่หุ่มไผ่หุ่มมันพี่น้องแล้วผมเจ้าคุณนะ
มันโหมมันน้อย
คิดว่าบรรยากาศตะกี้พี่น้อย
กันบ่ได้ครับ มันโหมมันน้อยไปแหย่กันมันฮ้อน
แมนคิดว่าบรรยากาศตะซักหน่อยน้อยครับผมพอแม่พาไปดำหน้านั่งกินอยู่หุ่มจังซี่แหละครับพี่น้อง ให้กินกินกิน
รีวิวให้เพิ่นเบิ่งแล้วบ่
รีวิวเหรอพ่อพี่น้องอันสร้างว่ารีวิวเพิ่นบอกเราว่าท่านว่ารีวิวความงามบ่พ่อ
นี่ยังบ่ทันได้เบ็ดเสร็จเด้ยังบ่ได้งามปานใดเด้
แม่นปะ
แม่นครับยังบ่ได้เต็มร้อยเด้นี่
อันนี้แค่เรียกน้ำจิ้มมันปะ
ครับ
เรารุ่นแล้วเราได้ซ้ำซ้อนกันพอดีแล้วพอเนาะมาสีฟิตๆสั่นดีนะครับแม่เตี้ยแม่ครัวเอาสวยโฟมมาให้ครับผมเนี่ยช่างน้อยสั่งให้แม่เตี้ยด้วยนะครับผมกินกันทุกคนครับผม
ถุงขยะใส่มัดปากแล้วจ้า
ทีมงานช่าง แม่เตี้ยช่างน้อยแม่เตี้ยเอาแม่เตี้ย
ขอบคุณค่ะซ่อนก็อยู่หันละ
ขอบคุณพี่ต้อยฮ่องกงด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปเอาเส้นได้เลือกเอาเจ้า
ฝากย่ายน้องไปถุง ไปย่ายได้ชุดหนึ่ง ไปแล้ว เขาบอก
ครบอยู่ดอกพอดี แม่เตี้ยเอา2 ถุงนะครับไปให้ยายแม่เตี้ยด้วยครับผม เดี๋ยวฉันหน่อยจะเอาไปให้สร้างด้านหน้ากันครับพี่น้อง ต้องเอาให้แอดมินของเรานะครับเดี๋ยวเริ่มมาตัวไหน
ไหนล่ะ มีขาวเบิดบ่
แมน มีขาวเส้นเล็กก็มีนี่ไงเส้นเล็กก็มี
เอาหยัง อ่ะ
เส้นเล็กก็มีเดี๋ยวจะไปให้แม่น้องอ้อม
อันนี้กับพนักงานอันแพ็คของพี่น้อง
แพ็คของพี่น้องแพ็คของ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่ต้อยฮ่องกงด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ FC ลูก
เอาให้อีกคนหนึ่งเนี่ย
ใช่ล่ะ
เออ
อันที่เอาหยัง
มันเที่ยววันอะไรถามที่ดู
นี่ล่ะนี่เนาะ
โอเคครับ ขอบคุณหลายพี่น้อง กินอิ่มกันสำนานอิ่มน้ำสำราญกันทุกคนนะครับผม สุดยอดพี่น้องสุดยอด พี่น้องแล้วพี่น้องกินแล้วพี่น้องกินแล้ว
มาครับผมมากินด้วยกันนะครับ
ตาเสียบสิพ่อใหญ่
โอ้พระท่านได้สวดจากคำเด้นี่พระท่านได้สวดเบิ่งเด้นี่ว่ามันดีเสียบบ่เจ้าใดนะก๋วยเตี๋ยวนี่
ครับผม ในบ้านเท่านี้แหละ
โอ้เดี๋ยวให้ผมอันปรุงเคียงอย่างดีก็ได้ครับเด้อเบิ่งผมที่กินให้เบิ่งเด้อบาทนี่มันสิเสียบบ่
พี่น้องนะ
เดี๋ยวขอชิมเบิ่งก่อน
ว่าร้านเนี่ยทีมงานเขากินประจำร้านนี่ในหมู่บ้านเนาะ
ครับ ขอชิมเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ คันแซ่บถือใจครับพวก FC เพิ่นคือสิเสียค่าก๋วยเตี๋ยวให้ซุมื้ออยู่ดอกเป็นแนวนี้
<laughs> พอดีกินข้าวเที่ยงพอดีพอละเดี๋ยวข้าวเที่ยงพอดีแม่นบ่นี่
ครับโอ้สุดยอดเลย ที่เลยครับเนี่ย แซ่บเลยก๋วยเตี๋ยว
สุดยอดพี่น้องสุดยอดขอบคุณพี่ต้อยฮ่องกงด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
เดี๋ยวขาบเที่ยงพี่น้องเดี๋ยวขาบเที่ยง
แซ่บแซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บ
เผ็ด บ่เผ็ดหรอกพี่ตัวนี้ ไปกินแล้วบ่เผ็ดเด้ บ่เผ็ดเด้ มันเป็นมันๆซื่อ พี่น้องนะมันปรุง ให้พี่น้อง
เมื่อวานนี่บ่ได้มาเด้อครับเด้อเมื่อวานนี่โอ
ว่านหยุดว่านหยุด
้ยฝนตกครับ
ว่านหยุดพี่น้องว่าน คนละหม่องคนละแก่ได้ครับพี่น้อง สั่งมาแอดมินเราก็ได้กินนะครับแม่เตี้ยแม่ครัวเรากินน้องอ้อมน้องอาร์มครอบครัวช่างน้อยได้กินหมดทุกคนนะครับ
โอ้มีผักพร้อมตัวนี้
ครอบครัวช่างน้อยได้กินหมดทุกคนครับพี่น้อง
มีผักมีถั่วมีหยังอย่างดีเลย
ขอบคุณขอบคุณเด้อขอให้บุญกุศลนี่กลับขึ้นไปหาพี่ต้อยฮ่องกงนะครับ ให้ร่ำๆรวยๆไปหนาอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ ครับ
ขอบคุณพี่ต้อยฮ่องกงอยู่ดีไม่แห้งร่ำๆรวยๆผลบุญกุศลนี่นุนนำไปให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งร่ำๆรวยๆครับผมอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องนะ
ไปไล่มองกลางหน้าเนี่ย
พี่น้องกลางให้หน้าก็มีนะพี่น้อง กลางทุ่งนาก็มีนะ
เพราะว่ามันบ่มีโฮมใหม่อยู่
แม่นอยู่คนละหม่องนะพอเนาะ พี่น้อง นั่งอยู่คนละแก่คนละมุมเลยครับผม สร้างเพิ่นก็ได้ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สิลุยต่อได้พี่น้องวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวก็จะลุยต่อ มาหากันซุมื้ออะไรก็ซ้ำเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับพี่น้อง ลูกเป็นหลานกัน พี่น้องเอาให้หน้า คิดพ่อสร้างหน่อยไต่หน่อยพ่อแม่ไพ่ไปดำหน้านั่งกินจังซี่ล่ะพี่น้อง สร้างหน่อยไต่หน่อยนั่งกินจังซี่ล่ะนี่ แม่ดำหน้ากินข้าวแล้วก็กินอยู่ใต้หุ้มไม้จังซี่ล่ะถ้าสมัยกี้ พี่น้องนะ
นั่งห่มใหม่แล้วมัน
น้องสมัยตะกี้จังซี่ล่ะกี้ คิดพ่อผมได้น้อยจังซี่ล่ะ
นั่งกิน มาเด้อมากินข้าวเด้อบาทนี่
หากินกินกิน พี่น้องละสุดยอดขอบคุณพี่ต้อยด้วยนะครับพี่ต้อยฮ่องกงเป็นเจ้าภาพเหมาร้านก๋วยเตี๋ยววันนี้แจกทีมงาน คนหลายๆเด้อ ครับผมมาถึงบ้านแล้วนะครับแจกช่างทำกำแพงหมดแล้วนะครับผมแม่บ้านก็ได้กินนะครับแม่เตี้ยก็ได้กินแอดมินของเราก็ได้กินนะครับแอดมินเฮ้าพี่น้องแอดมินติ๊กก็ได้กิน ได้กินกันทุกคนอิ่มหนำสำราญครับพี่น้องขอบคุณพี่ต้อยฮ่องกงอีกรอบครับผม น้องอ้อมค่ะน้องอ้อม แซ่บปะน้องอ้อมแซ่บปะ น้องอามน้องอามน้องอาม
เสียบ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แซ่บปะลูกแซ่บปะ
ดีบ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวย
ขอบคุณครับสวยๆก่อนขอบคุณครับ
นี่น้
โอ้น้ำโอ้ครับผมน้ำ ครับผม แซ่บปะพี่น้อง
ๆสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่ต้อยฮ่องกงด้วยนะครับผมขอบคุณอีกรอบพี่น้องขอบคุณอีกรอบ พี่น้องนะ ได้หลายนะครับผมร้านนี้เป็นร้านประจำทีมงานนะครับ ทีมงานแสงทองฟินแลนด์เราก็กินร้านนี้นะครับผมแล้วก็กินเกือบทุกร้านแล้วพี่น้องวนกันไปครับผม
ป่านที่กินดู
แม่นเพื่อนฟินแลนด์กินบ่อยนะครับร้านนี้ แล้วก็เพื่อนก็อุดหนุนทุกร้านครับผมคือจังสั่งหน่อยสั่งน้ำสั่งน้ำสั่งน้ำทุกร้านนะครับ
ยกเว้น
ยกเว้นร้านนั่นละผู้เดียว <laughs> ครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผมเดี๋ยวสักหน่อยขออนุญาต FC กินก๋วยเตี๋ยวครับผมกินก๋วยเตี๋ยวขอผลบุญกุศลนี้กลับไปหาพี่ต้อยฮ่องกงนะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะครับ วันนี้เป็นเจ้าภาพ พี่ต้อยฮ่องกงเป็นเจ้าภาพเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวทีมงานช่างแล้วก็แอดมินแล้วก็ครอบครัวช่างน้อยแล้วก็หลายๆคนครับได้กินอิ่มหนำสำราญเลยครับวันนี้พี่ต้อยเหมาก๋วยเตี๋ยวนะครับขอบคุณมากนะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้าสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ โชคดีมีชัยครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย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 กันหน่อยบ๊ายบาย ส่งจุ๊บกันส่งจุ๊บ จุ๊บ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 หนึ่งจุ๊บจุ๊บ <laughs>